สวัสดีครับ วันนี้เรากำลังอยู่กับรายการ Outing and Foto นะครับ วันนี้เนี่ยในที่สุดเราก็ได้ออกมาข้างนอกกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยเรามีเลนส์ที่จะมารีวิวนั่นก็คือเลนส์ ห้าสิบ หนึ่งจุดแปด ถามว่าเอ๊ะทำไมเราต้องรีวิวเลนส์ ห้าสิบ หนึ่งจุดแปด เพราะว่าเลนส์ที่เรามีวันนี้นะครับนั่นก็คือ ห้าสิบ หนึ่งจุดแปด Yongnuo ซึ่งเป็นเลนส์ที่ออกมาได้แรงบันดาลใจมาจาก ฟิก ห้าสิบ หนึ่งจุดแปด ของ Canon ซึ่งหน้าตาใกล้เคียงกันมากนะครับ ทีนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยเราได้เลนส์เนี่ยมาจากพี่โต้งนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่โต้งด้วยพี่โต้งคนที่อยู่เพจนี้นะครับสำหรับใครที่ อยากจะไปจ้างพี่โต้งก็สามารถเข้าไปได้ที่เพจนี้นะครับเอาละครับวันนี้เนี่ยเรามาดูกันดีกว่าว่าเลนส์ที่เราจะมารีวิวเนี่ยเป็นยังไง แต่ต้องบอกก่อนว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาเทียบ สอง สิ่งนะครับนั่นก็คือ depth of field หรือความชัดลึกชัดตื้น แล้วก็ความเร็วซึ่งอยู่บนเลนส์เนี่ยถามว่า ทำไมเราต้องใช้เจ้า Sony เอ เจ็ด Mark ทู เพราะว่าจริงๆแล้วทางรายการเนี่ย ไม่มีกล้อง full frame ที่เป็นยี่ห้อ ที่เป็นกล้อง full frame ตัวอื่นนะครับเราก็เลยใช้ Sony เอ เจ็ด นะครับถามว่าทำไมต้องใช้กล้อง full frame เพราะว่า เลนส์เนี่ยถูกออกแบบมาสำหรับกล้อง full frame แล้วสามารถแสดงประสิทธิภาพออกมาได้สูงสุดนะครับถามว่าเจ้าตัวคูณอย่าง เจ็ด ดี เนี่ยใช้ได้ไหมใช้ได้ครับแต่ว่าประสิทธิภาพของเจ้าตัว Depth of Field หรือคุณภาพของเลนส์เนี่ยจะออกมาได้ไม่เทียบเท่ากับกล้อง full frame นะครับส่วนอีกอย่างหนึ่งที่เราจะเทียบวันนี้นั่นก็คือความเร็วครับนี่ความเร็ววันนี้เรามีกล้อง Canon อี โอ เอส เซเว่น ดี Mark ทู นะครับซึ่งเป็นกล้องที่เรียกได้ว่าเป็นเทพของตัวคูณทั้งหลายนะครับตัวคูณนี่ก็คือจะเป็นเซ็นเซอร์ที่ crop ลงมา หนึ่งจุดหก เท่านะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าความเร็วแล้วก็ภาพที่ออกมาเนี่ยจะเป็นยังไงกันครับ เอาละครับเราก็ได้ทดสอบกันให้ดูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ เรื่องคุณภาพเนี่ยอาจจะใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าเรื่องความเร็วเนี่ย มีเจ้าเลนส์ Yongnuo เนี่ยมีหน่วงๆนิดนึงแต่ถามว่าเทียบกับราคาที่มันออกมาเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับสำหรับใครที่อยากลองก็สามารถไปหาตามร้านกล้องใกล้บ้านได้นะครับสำหรับวันนี้ที่ทุกคนเห็นกันนะครับวันนี้เนี่ยเรามีสายคล้องกล้องโฮด้านะครับก็แบกมาทั้งวันละไม่ไม่เมื่อยไหล่นะครับค่อนข้างสบายเลยแหละสำหรับใครที่อยากได้นะครับก็ไปที่เพจ Facebook นะครับสายคล้องกล้องโฮด้าที่ขึ้นอยู่ด้านนี้ที่ขึ้นอยู่ด้านหน้านี้ครับ เอาละครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้าแล้วก็อย่าลืม subscribe ช่อง Brickinfo ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ